คืนเดือนเพ็ญ เงาจันทร์สาด ลงบนสวนลุมพินี พระนางสิริมหามายาท ทรงเดินพักผ่อนใต้ต้นสาละ ทันใดนั้น พระนางเอื้อมพระหัตถ์จับกิ่งสาละ และเจ้าชายสิทธัตถะก็ประสูติขึ้นอย่างอัศจรรย์ แสงเรืองรองอบอุ่น ดุจรุ่งอรุณแรกของโลก เจ้าชายเติบโตท่ามกลางความสุขโออา มีวังสามฤดู บริวารนับร้อย แต่ในดวงพระเนตรกลับมีคำถาม เหตุใดมนุษย์จึงต้องแก่ เจ็บ และตาย วันหนึ่ง เจ้าชายเสด็จออกจากวัง แล้วพบสี่เหตุการณ์สำคัญ หนึ่ง คนแก่ สอง คนป่วย สาม คนตาย สี่ นักบวชผู้สงบเย็น สิ่งเหล่านี้ทำให้เจ้าชายรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงมิใช่ความสุขภายนอก ยามค่ำคืน เจ้าชายทอดมอง พระชายาและพระโอรสหลับไหล หัวใจหนักแน่นด้วยเมตตา เราจะหาหนทางดับทุกข์ให้มนุษย์ทั้งโลก และแล้ว เจ้าชายออกจากวังบนหลังม้ากันทกะ ตัดสินใจสละความเป็นเจ้าชายตลอดกาล เจ้าชายบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ทั้งทรมานกายจนซูบผอม แต่เจ้าชายตระหนักว่า สัจธรรมไม่อยู่ที่การทรมานตัวเอง คืนเพ็ญเดือนหก ลมเย็นพัดผ่านใบโพธิ์เจ้าชายนั่งสมาธิ จนจิตสงบนิ่ง เมื่อดาวประกายพฤกษ์แตะท้องฟ้า เจ้าชายก็ตรัสรู้ กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทำให้ภิกษุทั้งห้าบรรลุธรรม พระพุทธศาสนาจึงเริ่มขึ้นอย่างงดงาม พระพุทธเจ้าทรงเดินทางทั่วชมพูทวีป โปรดคนทุกชนชั้น กษัตริย์ พราหมณ์ ชาวนา โสเภณี พระองค์มองเห็นทุกคนเท่าเทียมกัน ด้วยสายตาแห่งเมตตา เมื่อพระชนมายุ แปดสิบ ปี พระพุทธเจ้าประทับใต้ต้นสาละคู่ที่กุสินารา ตรัสเป็นคำสุดท้ายว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม และเข้าสู่ปรินิพพาน